สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง บ้านนิยายศรีมาลา ก่อนฟังนิยาย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้เขียนด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับการฟังนิยายค่ะ เสน่หา ชั่วคืน ตอนที่2นิโคลัสไหลข้อนิ้วไปตามผิวเนียนนุ่มของคนหลับแผ่วเบา ไม่คาดคิดมาก่อนว่า สาวชุดดำที่โยกแก้เรือนกายอยู่บนฟลอร์ในผับจะกลับกลายเป็นหญิงสาวไร้เดียงสาไปได้ เขาไม่เคยปล่อยให้เรื่องผู้หญิงมารกสมองสักครั้ง หาความสุขร่วมกันแล้วแยกทาง คือสิ่งที่เคยทำมาตลอด แต่กับเธอซินเดอเรลล่านางนี้ช่างแตกต่าง เขาแคร์หวงแหนเธอขึ้นมาเสียอย่างนั้น ชายหนุ่มหวนคิดถึงสิ่งที่ทำร่วมกันและพูดคุยตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา ผมหวังว่าพรุ่งนี้เช้าเมื่อตื่นขึ้นมา คุณจะไม่เสียใจใช่หรือเปล่าครับ ไม่ค่ะ ฉันไม่เสียใจแน่นอน ฉันต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง บอกมาสิคะเจ้าชาย นิโคลัสสังเกตเห็นความหวาดกลัวในแววตาคู่นั้นทว่ามองยามนี้ชายหนุ่มกำลังหูพร่าตามัว ราคะแรงร้อนเข้าครอบงำจิตใจ หากเขาไม่ได้รับการปลดปล่อย เห็นทีคงคลั่งตายในคืนนี้เป็นแน่ อย่างไรเสียซินเดอเรลล่าต้องรับผิดชอบ ปากหยักสีสด กัดซองพลาสติกจนขาด one night stand เกิดขึ้นได้เสมอ และไม่ต้องการให้มีสิ่งผูกมัดเหนือสิ่งอื่นใด ชายหนุ่มไม่มั่นใจว่าสาวๆเหล่านั้นจะปลอดภัยจากโรคร้าย ร่างสูงขึ้นมาบนเตียงอีกครั้ง มือสัมผัสแตะต้องกับทุกส่วนบนเรือนร่างหญิงสาว ก่อนจะหยุดที่ดวงหน้าสวย ภายใต้หน้ากากเพชร ถอดหน้ากากก่อนดีไหม เจ้าชายอยากสบตากับซินเดอเรลล่าชัดๆ อย่าดีกว่าค่ะ เอาไว้ตอนเช้า เราค่อยเจอกันดีไหมคะ แต่หน้ากากทำให้ผมจูบซินเดอเรลล่าไม่สะดวกเลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็ปิดไฟสิคะ เจ้าชายจะได้ไม่เห็นหน้าฉันก่อนพรุ่งนี้เช้า นิโคลัสเห็นด้วยกับเธอ ไฟหัวเตียงจึงดับลงทันที ภายในห้องและเห็นแค่แสงสลัวจากแสงไฟตรงระเบียง มือใหญ่ค่อยๆถอดหน้ากากเพชรออกแผ่วเบา พร้อมสัมผัสดวงหน้าสวยยามไร้หน้ากากปิดบัง นิ้วยาวลูบไล้ไปทั่วดวงหน้า จมูกเธอโด่งเป็นสัน พวงแก้มสองข้างเนียนนุ่ม เขาเดาได้ว่าเจ้าของใบหน้านี้คงสวยมาก เรียวปากหยักร้อน กดจูบกับริมฝีปากอิ่มหนักๆ ส่วนร่างกายก็ดำเนินไป ความประหลาดใจเกิดขึ้นพร้อมๆกับความรู้สึกยินดีอย่างที่สุด เขาไม่อยากเชื่อว่าเธอจะหลุดลอดมือชายมาได้ หรือว่าซินเดอเรลล่าของเขาถูกแม่เลี้ยงจับขังเอาไว้ และเธอหนีออกมาได้ เธอสะอาดบริสุทธิ์ ความคิดหนึ่งวิ่งเข้ามาในหัว เขาต้องการเก็บเธอเอาไว้ เป็นผู้หญิงของเขาตลอดไป จึงไม่คิดป้องกันอีก ภายนอกหน้าต่างในยามเช้าตรู่ยังมืดสลัว หญิงสาวรู้สึกตัวตื่นขึ้น ในหัวมึนงง ราวศีรษะถูกทุบอย่างแรง ความทรงจำครั้งสุดท้ายของเธอคือ เพื่อนๆส่งแก้วไวน์ผสมอะไรบางอย่างให้ดื่มในผับ จากนั้นก็สนุกสุดเหวี่ยงกับการโชว์ลีลาราวกับนางระบำมืออาชีพ ทั้งที่ในชีวิตไม่เคยทำเช่นนั้น ความจำของเธอเลือนรางหลังจากนั้น คลับคล้ายคลับคลาความฝัน ทว่าช่างเหมือนจริง ประหนึ่งสัมผัสได้ ในฝันนั้น เธอได้พบกับเจ้าชายรูปงาม ดวงตาของเขาเป็นสีฟ้าอ่อนแสงดูอบอุ่น จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากสวยยิ่งกว่าสตรี เจ้าชายบอกรักเธอหลายต่อหลายครั้ง จนเธอจำไม่ได้ สมองที่พล่าเลือน เริ่มเด่นชัดขึ้น เมื่อดวงตาสีดำขลับเลือบมองเห็นร่างใหญ่ข้างกาย ดวงตาสีนิลเบิกกว้างกับความจริงที่รับรู้ เรื่องเมื่อคืนหาใช่ความฝัน ทว่ามันเป็นความจริง เจ้าชายรูปงามที่ตักตวงเอาจากร่างกายเธออย่างไม่รู้จักพอในความฝันนั้น นอนอยู่ตรงหน้า มีนา อัครเมธา สาวกำพร้าที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักทั้งสองไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตั้งแต่เธออายุเพียง6 ขวบ แม่เลี้ยงอนงนางผู้เป็นย่าเลี้ยงดูเธอมานับแต่นั้น จวบจนกระทั่งเรียนจบ และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ช่วยงานทุกอย่างให้กับผู้เป็นย่า คืนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเพื่อนสนิท มีนาขออนุญาตย่าเพื่อไปร่วมงาน และเธอเองก็ต้องการปรับทุกข์กับใครบางคนที่เข้าใจ วีกิจ แฟนหนุ่มที่เคยคบหากันมาหลายปี กำลังเข้าพิธีแต่งงานกับนิสา ลูกพี่ลูกน้องของเธอ เพราะชายหนุ่มเกิดพลาดพลั้ง ทำนิสาท้อง เธอถูกหักหลังจากชายคนรัก ทั้งที่เชื่อใจเขามาตลอด เพื่อนสาวอีกคนหวังอยากให้เธอหลุดพ้นจากความเจ็บปวดที่ทรมาน จึงแอบเอายาบางอย่างที่ออกฤทธิ์หลอนประสาท ทำให้เธอลืมเลือนความทุกข์นั้น ผสมลงไปในเครื่องดื่ม ทว่าความหวังดีของหล่อนคนนั้น กลับทำให้เธอราวตกนรกทั้งเป็น มีนาจำได้แค่ว่าโทรเรียกคนขับรถที่บ้านมารับเพราะรับปากย่าว่าจะกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนจากนั้นก็ขึ้นรถเบนซ์คันหรูออกมาจากผับ หญิงสาวเพิ่งรู้ตัวตอนนี้เองว่าขึ้นรถผิดคันเจ้าของรถคันดังกล่าวกลายร่างเป็นเจ้าชายที่ทำทีมาช่วยเหลือจากนั้นก็แปลงกลายเป็นซาตาน เธอขยับร่างอันบอบช้ำลงจากเตียงอย่างเชื่องช้าจากนั้นก็หายเข้าไปในห้องน้ำน้ำตาแห่งความสูญเสียพลั่งพลูไหลอาบแก้มเมื่อเห็นร่องรอยแห่งการถูกตรีตาจองบนร่างรอยจุดสีแดงช้ำกระจายอยู่บนผิวเนียนทั่วร่างกาย ไอ้คนหื่นอีบ้าไอ้ผู้ชายฉวยโอกาส หญิงสาวกลด่าคนที่ยังนิทราบนเตียงนุ่มอย่างสบายพร้อมสะอื้นให้เจ็บใจ เธออาบน้ำอย่างลวกๆล้างคราบลาคีขาวบนเนื้อตัวที่ชายคนนั้นทิ้งเอาไว้ก่อนจะใช้ผ้าขนหนูเช็ดตัวที่ร้าวระบมโดยเฉพาะตรงจุดนั้นหยิบชุดเกาะอกสีดำมาสวมใส่ทว่าต้องปิดเปลือกตาลงด้วยความระทม เมื่อชุดที่สวมใส่ไม่อาจปกปิดร่องรอยสีแดงช้ำจุดๆเหล่านั้นได้ มีนาเดินออกมาจากห้องน้ำชั่งใจชั่วครู่จึงถือวิสาสะเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อสำรวจดูว่าจะมีเสื้อสักกี่ตัวที่จะแอบหยิบมาใส่เพื่อปกปิดร่องรอยแห่งความเจ็บช้ำนั้นไม่ให้ประจานเธอยามออกไปด้านนอก มือเล็กรื้อค้นสำรวจทั้งตู้มีแต่เสื้อผ้าผู้ชายตัวใหญ่มากหากเธอสวมใส่มันคงเหมือนเสื้อคลุมอาบน้ำเสียมากกว่าจึงตัดสินใจเลือกเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวหนึ่งออกมาสวมทับชุดเกาะอก พับแขนเสื้อสองข้างมาถึงข้อศอกติดกระดุมจนเกือบถึงเม็ดสุดท้ายที่อยู่ชิดลำคอชายเสื้อที่ยาวเกือบถึงเข่าผูกเป็นโบด้านหน้า จากนั้นจึงย่องไปหยิบกระเป๋าสะพายที่วางอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียงอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองใบหน้าของคนฉวยโอกาส เขาเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าคมคล้ำหล่อเหลาราวในแบบบนแคสวอล์กผ้าห่มที่คลุมร่างใหญ่ร่นมาอยู่ตรงแผงอกเผยให้เห็นแผ่นอกกว้างเต็มไปด้วยไรขนสีน้ำตาลอ่อนกระจายตัวเรียงระเบียบดูเซ็กซี่ ซินเดอเรลล่า เสียงเรียกของเขาทำเอาคนแอบมองสะดุ้งโหยงทว่ากลับโล่งใจภายหลัง เมื่อรู้ว่าเขาแค่ละเมอชื่อนี้เธอจำได้แม่นเขาเรียกเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าพร่ำพรรณนาว่ารักซินเดอเรลล่าสุดหัวใจ เขาโกหกอย่างหน้าไม่อาย ประโยคบอกรักซ้ำๆของเขายังก้องอยู่ในหัว เขาบอกรักเธอขณะตักตวงรสสวาทบนเรือนร่าง ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใครมาจากไหน แม้แต่หน้าตาของมีนาเขาเองยังไม่เคยเห็น หญิงสาวหอบเอาหัวใจและร่างกายอันบอบช้ำกลับไป ตั้งใจจะลืมเลือนฝันร้ายในค่ำคืนที่ผ่านมาให้เร็วที่สุด สิ่งที่สูญเสียไป แม้จะไม่มีวันไขว่คว้ามันกลับมาได้ จะถือเสียว่ามันเป็นเวรกรรมที่ต้องชดใช้ เธอหันหลังให้เขา แล้วเดินจากไปอย่างเงียบๆ นิโคลัสรู้สึกตัวตื่นในอีกหลายชั่วโมงต่อมา ดวงตาคู่คม กวาดมองไปทั่ว เมื่อไร้ร่างหอมกลุ่นที่กอดมาทั้งคืน ร่างสูงดีดตัวลุกจากที่นอนอย่างรวดเร็ว รีบเดินไปเปิดประตูห้องน้ำตรงระเบียง ค้นหาซินเดอเรลล่าของเขาทุกซอกทุกมุมภายในห้อง จนต้องถอดใจ หัวใจชายหนุ่มรู้สึกวูบโหวง ราวหัวใจล่องลอยหายไป เธอหนีเขาไป ในขณะที่เขาเผลอหลับสนิทด้วยความอ่อนเพลีย เขาใช้เวลาชำระร่างกาย พร้อมแต่งตัวเรียบร้อย ลงไปสอบถามพนักงานต้อนรับตรงล็อบบี้ของโรงแรม พนักงานสาวรายงานเจ้านายว่า เห็นหญิงสาวร้อนรนออกมาจากลิฟต์ตั้งแต่ตอนเช้ามืด และขึ้นสองแถวสีแดงจากไป โดยไม่ได้ฝากข้อความใดๆเอาไว้ นิโคลัสกลับขึ้นมาบนห้องอีกครั้ง เขานั่งจมจอม เอามือกุมขมับอยู่ปลายเตียง รู้สึกคิดถึง โหยหา รำพึงรำพันกับตัวเอง ซินเดอเรลล่า เธอเป็นใคร ชื่ออะไร แม้แต่หน้าตาเขายังไม่เคยเห็น ฝ่ามือหนา ลูบคลำตรงหมอนใบโต ที่เมื่อคืนหญิงสาวใช้หนุนนอนอย่างอาลัยอาวรณ์ เธอจากไปแล้ว แม่ซินเดอเรลล่าสวมหน้ากากเพชร เธอไม่ทิ้งอะไรเอาไว้เลย แม้แต่หน้ากากอันนั้น ดวงตาสีฟ้าอ่อนมองมน เขาดึงผ้านวมผืนใหญ่ออก จึงแลเห็นรอยหยดเลือดสีแดงเล็กๆ แปดเปื้อนบนผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาด หัวใจเขากระตุก เขาทำลายผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนเธอไม่มีสติอย่างน่าอาย ร่างสูง เอนกายลงนอนราบกับที่นอน ดวงตาที่เลื่อนลอยจับจ้องบนเพดาน เสียงถอนหายใจของเขาดังเป็นระยะ มือใหญ่คว้านคว้า ตรงที่ร่างหญิงสาวนอนเมื่อคืน พลัน มือสะดุดกับวัตถุบางอย่างใต้หมอน เขาหยิบสิ่งนั้นมาดู มันเป็นตุ้มหูทำจากทองคำขาวประดับเพชร แวววาวน้ำงามระยิบระยับ คาดว่าคงหลุดจากหูของเธอเมื่อคืน เขายิ้มมุมปาก อย่างน้อยเธอก็ทิ้งสิ่งนี้ไว้ให้เขาดูต่างหน้า เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เขากดรับ อิสลาเห็นว่าสายมากแล้ว นิโคลัสยังไม่ลงไปด้านล่าง จึงโทรมาตาม ชายหนุ่มจำต้องลงไปด้านล่าง เพราะเพื่อนรักรอกินมื้อเช้าอยู่ นิโคลัสเดินอย่างคนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ลงลิฟต์ไปยังห้องอาหารชั้นล่างสุดของโรงแรม ตลอดเวลาที่อยู่บริเวณหน้าล็อบบี้ สายตายังสอดสาย ด้วยยังหวังว่าจะเจอเธอคนนั้น นางซินผู้ขโมยหัวใจของเขาไป เฮ้ย นิกกี้ ทางนี้ ยืนซึมอะไรอยู่ตรงนั้นวะ ทำอย่างกับคนอกหัก Morning อิสลา เมื่อคืนหนักไปหน่อยวะ เช้านี้กันรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อิสรา แปลกใจกับท่าทีที่ดูเหนื่อยๆของเพื่อนรัก ฉันว่านายดูแปลกๆไปนะนิกกี้ เมื่อคืนนายดื่มไปนิดเดียว แถมยังกลับเร็วกว่าฉัน เมื่อก่อนนายดื่มทั้งคืนยันเช้า ก็ไม่เคยเห็นมีอาการแบบนี้นี่หว่า ดูสิ นายทำหน้าราวกับว่า โลกจะแตกวันพรุ่งนี้อย่างนั้น นายเป็นอะไรของนายกันแน่ คิ้วหนาขมวดยุ่ง ดวงตาสีฟ้าอ่อนเลื่อนลอยไร้จุดหมาย เขากำลังสับสน นายจำสาวชุดเกาะอกสีดำคนนั้นได้หรือเปล่าวะอิสลา แม่สาวชุดดำ อ๋อ จำได้สิ รูปร่างเซ็กซี่ขยี้ใจชายขนาดนั้น ใครก็จำได้เว้ย เมื่อคืน ฉันนอนกับเธอ <coughs> อะไรนะนิกกี้ นายพูดใหม่อีกทีสิ นี่นายคงไม่แฮงจนพูดเพ้อเจ้อหรอกนะ อิสรา น้ำหูน้ำตาไหล เพราะสำลักกาแฟ นายฟังไม่ผิดหรอก เมื่อคืนฉันนอนกับผู้หญิงคนนั้น พอเช้ามาเธอก็หายไป อิสราถึงบางอ้อ แสดงว่าที่นายกำลังทำท่าสังกตายอยู่เนี่ย เพราะว่าคิดถึงเธอละสิ นายว่าฉันทำผิดไหมวะ ที่ฉวยโอกาสกับผู้หญิงที่กำลังเมา นายอย่าคิดมากนะ ดูท่าทางสาวชุดดำของนาย น่าจะหัวสมัยใหม่พอดู วันไนท์สแตนเธอน่าจะเคยทำมาบ่อย ไม่ใช่อย่างที่นายคิดอิสรา เธอไม่ใช่ นายหมายความว่าไงวะนิกกี้ ฉันเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ ไม่น่าเชื่อ เธออยู่รอดมาได้ยังไงวะ สวยขนาดนั้น อิสรา นายช่วยตามหาเธอให้ฉันที ฉันไม่สบายใจวะ รู้สึกผิดยังไงพี่กล เออ ถ้ามันทำให้นายสบายใจ ฉันก็จะช่วย แต่ไม่รับปากว่าจะเจอนะ อิสลาสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมนำภาพในกล้องวงจรปิดของเมื่อคืนมาให้ดู ว่าหญิงสาวหน้าตาเป็นอย่างไร จะได้ง่ายต่อการตามหา เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวแล้ว กลับเห็นใบหน้าของเธอไม่ชัดเจน เธอพยายามก้มหน้าหลบกล้อง ใช้กระเป๋าถือปิดบังใบหน้าเอาไว้ นิโคลัสถึงกับคอตก อย่าเพิ่งถอดใจไปนิกกี้ พนักงานบอกว่าเห็นเธอเหมาสองแถวไปส่ง เดี๋ยวฉันจะสอบถามจากคนขับรถว่า เธอจ้างรถไปส่งที่ไหน นายคงสมเพชฉันสินะอิสรา ที่เหมือนคนบ้า มีผู้หญิงตั้งมากมายวิ่งตามฉัน ฉันไม่เคยสนใจใคร แต่กับผู้หญิงที่เมาแล้วขึ้นรถผิดคัน กลับทำให้ฉันคิดถึง ทีแรกก็คิดสนุกกับเธอสักคืน เช้ามาก็ต่างคนต่างไป ไม่มีอะไรผูกมัดเหมือนคนอื่นๆที่ผ่านมา แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ฉันทำอย่างนั้นกับเธอไม่ลง ทำไมนายไม่ถามเธอวะว่าชื่ออะไร บ้านช่องอยู่ที่ไหน ฉันไม่คิดว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาอีกวัน เธอจะไปโดยไม่บอกสักคำนะสิ เธอก็คงอายแหละ เมื่อคืนเธอเมามาก ผู้หญิงไทยบางคนยังหัวโบราณ ถือเรื่องแบบนี้ พวกเธอเลือกที่จะเงียบ ดีกว่าให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองถูกผู้ชายล่วงเกินอะไรบ้าง ฉันน่าจะระงับจิตใจ เป็นสุภาพบุรุษสักนิด ที่สำคัญ ฉันกลัวว่าเธอจะท้อง ความมีมโนธรรมกัดกินใจเขา เมื่อคืนพ่อรู้ว่าเป็นชายแรกของเธอ เขาก็อยากได้เธอมาเก็บเอาไว้ คิดรับผิดชอบจึงไม่ได้ป้องกัน ซึ่งเรื่องนี้เขาไม่เคยพลาดสักครั้ง เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ นิโคลัสแบรนดอน พลาดได้ยังไง ฉันไม่ได้พลาดอิสลา แต่ฉันตั้งใจ ผีอะไรสิงนายวะนิกกี้ เออ ฉันยอมรับว่ะว่าคิดน้อยไปหน่อย ไม่ได้น้อยธรรมดานะเว้ย นายอะบ้าด้วย เออ ฉันมันบ้า ถึงต้องมานั่งกลุ้มอยู่เนี่ยไง ถ้าเธอท้องขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะทำยังไงวะ ไม่หรอกนานิกกี้ นายอย่าคิดมากไป เธอน่าจะรู้จักป้องกันตัวเองไม่ให้ท้อง หากบังเอิญไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชาย ผู้หญิงสมัยใหม่ พวกเธอเก่งจะตาย คงไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองท้องโต โดยไม่รู้จักพ่อเด็กหรอก ติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ